เรียนรู้ไพ่ยิปซีศาสตร์กันต่อเรื่องราวใหญ่โตคับฟ้านะ กับ ธุรกิจเครือข่ายตัว IC ต่อสำหรับ ผู้มีชื่อเสียงมากเป็นแรงแม่เหล็กดึงดูดมากคนคนนี้นะคะก็เรียกว่าพิธีกรด้วยหนุ่มหน้ามนนะหนุ่มหน้ามนหน้าตี๋หล่อขาวเลยใสๆเลยเนาะหน้าญี่ปุ่นเลยนะคะดูหลักการเขาเป็นยังไงบ้าง เนี่ยตัวตนเขาคือมีความกังวลมีความเครียดสูงมากเครียดเลยเครียดจับจิตจับใจเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ย ก็เรียกว่าเล่นหุ้นอะไรเหมือนกันนะแล้วก็มีการเรียกว่าใช้ เงินเหมือนกันใช้เงินเหมือนกันใช้เงินในการต่อรองเจรจาเหมือนกันนะ ตัวนี้ เกี่ยวกับเรื่องกระดุมพระเงินทอง Hangman คือโดนริบละโดนริบโดนยึดโดนยึด นะตัวนี้สาชะอ้าว Devil มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านธุรกิจสายเทาๆมืดๆนะคะพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องกองทุนเรื่องเงินอะไรพวกนี้นะ มีส่วนไพ่ออกมีส่วนรู้ส่วนเห็นนะ มาตัวนี้ก็คือพันธุKnight of Chalice Knight of ตัวเด็กถือถ้วยนี่บอสหน้าตาสดใสบอสหน้าตาเด็กๆพูดจาดีมีเสน่ห์เนี่ยนะเรียกว่าเกี่ยวพันเลยและบอสก็ กำลังที่เรียกว่าใช้อำนาจมืดอำนาจเงินอำนาจเงินตา ใต้โต๊ะหย่อนเงินไปนะเพื่อต้องการให้ความช่วยเหลือนะเนาะตัวนี้ เจ็ดไม้เท้ากับ Devil เนี่ยมีการเรียกว่าพูดคุยขอความช่วยเหลือสงเคราะห์จากผู้มีอำนาจนะคะในการช่วยเหลือ เนาะตอนนี้เรียกว่าโดยส่วนรวมเนี่ยไพ่มาทางบอสใหญ่เขาบอสใหญ่มีความเสน่หามีความรักกับพิธีกรตัวกรเนี่ยเป็นพิเศษนะกว่าใครเลยนะดูหลักการเนาะแล้วก็ตัวนี้ปัตตานีเอ้าเมียเริ่มละเริ่มยักยอกถ่ายเทเงินละนะคะ เนาะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของ การ ติดต่อเจรจากับทาง Magician เนี่ยดูเป็นผู้มีอำนาจอำนาจการเงินนักการเมืองสสวอะไรได้ผู้มีอำนาจได้มัน The Magician นะมีการเรียกว่า ขอความช่วยเหลือไปนะ การเรียกว่า ให้ขนมให้ขนมให้ขนมนะขอความช่วยเหลือไปขนมไหว้พระจันทร์อะไรกันไปนะเนาะ ตัวนี้ แต่มรณะเนี่ย Magician เนี่ยก็ถือว่ามีหลักฐานมีแบบลูกทีมอะไรนะเขาเรียก downline อะไรเยอะแยะด้วยซัดฟอกมาถึงด้วยนะ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของกรรมะเขากรรมะ มรณะ สุภะสุภะรอดนะเนี่ยสุภะอ้าวใช้เงินอีกละ1เหรียญเนี่ยนะ1เหรียญ7ดาบ กับ1ถ้วยเนี่ยใช้ซิกแซกเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยก็คือเรียนรู้เลยเป็นแบบลับมาพากลรับมาพากลซ่อนเร้นนะคะไม่ชอบมาพากลแบบลับๆนะคะเรียกว่าใช้ในเรื่องของอำนาจเงินอีกแล้วในการที่หย่อนไปหย่อนลิ้นชักไปเนาะแล้วก็ โอเคซะด้วยดูไพ่มีโอกาสรอดซะด้วยนะ พยายะยังไงก็ต้องมีเอกสารในเรื่องของคดีความเนี่ยตัวนี้หมายถึงว่าเข้าได้นะคะ นะเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการแห่ง กฎหมายในการที่ Hanged Man เนี่ยนะ Hanged Man ไปเลยเข้าไปโดนจับโดนใส่เลยนะคะ แต่ก็ต่อสู้เยยต่อสู้ทนายเนี่ยไม่ใช่ทนายเก่งอ่ะทนายเก่งมากนะทนายเก่งมาก มองดูรูปการเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับพวกกองทุนพวกหุ้นเฮิรนอะไรข้ามชาติมีเอี่ยวเหมือนกันนะ บทสรุปเป็นไงโอ้แล้วเวิร์ดไพ่ดีซะด้วยอ่ะหนึ่งไม้เท้าสู้เขาสู้มากนะทนายก็สู้ทนายก็เก่งไม่ยอมแพ้นะมีโอกาสรอดออกมานะคะ แต่จะช่วงไหนดูซิตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาธันวาโดนเฉือนนะคะ ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาน่าจะช่วงสิงหา น่าช่วงสิงหาดูถ้าสิงหาเป็นไปได้ไหมเปิดอีก3ใบเปิดอีก3ใบก็เป็นไปได้เนี่ยเปิดอีก3ใบอ้าวเนี่ยทนาย The High Priestess เนี่ย ผู้มีพลังในการทำดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้ทนายเก่งเดือนสเตนเดือนสิงหาได้ Empress สุขสว่างสดใสสำเร็จนะ happy กลับมาสู่อ้อมอกครอบครัวนะ ว้าว